ที่ประชุมสมจบอกให้ อีนายกหลานวุ้นเส้นก็ กูก็งงอยู่ตั้งนานปรากฏมา จับไตได้ว่า มีการลักลอบนำเข้ามันสำปะหลังจากประเทศกัมพูชามาขายให้กับนายทุนมันสำปะหลังที่ประเทศไทย อีรัฐบาลแพทองทุยลักลอบนำเข้ามันสำปะหลังกว่าจะจับได้กว่าจะเบรกผ่านไปตั้งเป็นปีๆเรื่องเกี่ยวกับน้ำมัน ในที่สุดก็รับทราบในที่สุดก็รับรู้ใช่ไหมชั่วนาตาปีทีนี้รู้หรือยังว่าตอนสมัยรัฐบาลแพทองทุยอ่ะกับรัฐบาลภูมิธรรมเวชยะเออเออเขาเรียกว่าภูมิธรรม เขาเรียกว่าอะไรนะ ภูมิธรรมใช่ละอ่ารัฐบาลแพทองทุยกับรัฐบาลอ่ารักษาการอ่าภูมิทุยอ่ารัฐบาลแพทองทุยกับรัฐบาลรักษาการภูมิทุยทั้งสองรัฐบาลนั้นเธอเข้าใจหรือยังว่า เราด่ารัฐบาลชุดนั้นจนด่าจนไม่สำเนียกจนกระทั่ง ศาลรัฐธรรมนูญต้องเอาออกไปเพราะเป็นการกระทำความผิด นึกออกใช่ไหมคือตอนนั้นเนี่ย คือเขาแบบ หลายเรื่องจริงๆจนกระทั่งมันต่อเนื่องมาถึงรัฐบาลชุดนี้บางบางอย่างก็ยังหูนาตาเล่ออยู่นะรัฐบาลอ่ะ คือแบบมาสองเดือนน่ะเนาะแล้วมันแบบถ้าเกิดมีการบล็อก เรื่องเกี่ยวกับน้ำมันพลังงาน ปิดด่านจริงๆงดข้าวงดน้ำงดเสบียงเลียงผาต่างๆ ตั้งนานแล้วสมัยตั้งแต่สมัยรัฐบาลแพทองธารเนี่ย นะวันนี้นะเหตุการณ์ ที่เขาเนี่ยจะอาจหาร เติมน้ำมันรถถังเริ่มมาตะลุยบุ้ยเราเติมน้ำมันจรวดแล้วก็ตะลุยบุ้ยเราเติมน้ำมัน เติมไฟเติมเน็ตแล้วมาตะลุยบุ้ยเรามันจะไม่เกิดขึ้นเลย แต่เป็นเพราะรัฐบาลชุดที่แล้วนำโดยยายแพทองทุยที่เป็นหลาน <coughs> ยายแพทองทุยที่เป็นหลานฮุนเซนเนี่ย มันไม่สนสี่สนแปดในการที่จะป้องกันประเทศดูแลประเทศ อันที่หนึ่งมันสำปะหลังเธอรู้ไหม ตอนรัฐบาลชุดที่แล้วอ่ะ มีอีรัฐมนตรีคนหนึ่งเป็นลูกเจ้าของ ผู้ส่งออกมันสำปะหลังกูก็งงอยู่ตั้งนานว่าทำไมมันสำปะหลังมันทำลามันทำไมราคาตกต่ำปรากฏโบ๊ะเดะตอนที่มีการตะลุยบุ้ยกันรอบแรก ตั้งแต่มีการตะลุยบุ้ยภูมะเขือรอบแรก ปรากฏตอนนั้น ยังไม่มีการสั่งปิดด่าน ร้านอีฮุนเซนก็ไม่ปิดด่าน เขาให้ปิดมันก็ไม่ปิดเขาให้ปิดมันก็ไม่ปิดอีฮุนเซนบอกเปิดมันก็เปิดเขาให้ปิดมันก็ไม่ปิดกูก็งงมากกับอีหลานอีฮุนเซน หลานอีวุ้นเส้นงงมากกับหลานวุ้นเส้น จากนั้นปุ๊บพอ ที่ประชุมสมจบอกให้ปิด อีนายกหลานวุ้นเส้นก็ไม่ปิด กูก็งงอยู่ตั้งนานปรากฏมาโบ๊ะ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะบ้าตอนไหนรู้ป่ะโบ๊ะบ้าตอนที่ จับไตได้ว่า มีการลักลอบ นำเข้ามันสำปะหลัง มีการลักลอบนำเข้ามันสำปะหลังจากประเทศกัมพูชา มาขายให้กับนายทุนมันสำปะหลังที่ประเทศไทย มันกัมพูชามันถูกกว่ามันประเทศไทยอยู่แล้วส่วนคุณภาพมันอีกเรื่องหนึ่งแต่มันถูกกว่าจริงๆในที่สุดก็โบ๊ะบ้าว่าอ๋อ มึงลักลอบนำเข้ามันสำปะหลัง อีรัฐบาลแพทองทุย ลักลอบนำเข้ามันสำปะหลังกว่าจะจับได้กว่าจะเบรก ผ่านไปตั้งเป็นปีๆนี่เรื่องที่หนึ่งนะ เรื่องที่สอง เขาบอกให้ปิดด่านร้านอีฮุนเซนก็ไม่ปิดร้านอีวุนเซนก็ไม่ปิดไม่ปิดจากนั้นปุ๊บเขาบอกว่าเฮ้ย บอกให้ตัดไฟก็ไม่ตัดบอกให้ตัดเน็ตก็ไม่ตัดไม่ไม่สั่งอะไรพวกนี้เลยไม่บัญชาการเรื่องนี้เลยพลังงานก็เหมือนกันจนกระทั่งเดือนกรกฎาคมถ้าจำไม่ผิด เดือนกรกฎาคมเมื่อ เมื่อเมื่อประมาณเดือนกรกฎาคมเนี่ยดิฉันจำไม่ได้ว่ามันเป็นช่วงรอยต่อรัฐบาลหรืออะไร ก็มีคำสั่งให้พวกบริษัทพลังงานห้ามขายน้ำมันให้เขมร คำสั่งก็มีแค่ว่าห้ามขายน้ำมันให้เขมรนะ แต่ว่าไอ้ก็เลยไม่ได้ห้ามขายให้กับประเทศลาวไม่ได้ห้ามขายให้กับประเทศเวียดนามไม่ได้ห้ามขายให้กับเอกชน หรืออะไรต่างๆของเขมร นึกออกปะไม่มีค่ะโบเบไม่มีค่ะไม่มีเลย รวมทั้งรัฐบาลชุดนี้ มีการออกมาอ้างบอกว่า เราไม่ได้มีการขายน้ำมันให้กับรัฐบาลกัมพูชาเลยกูรู้แล้วว่ามึงเนี่ยไม่ได้ขายน้ำมันให้กับรัฐบาลกัมพูชาค่ะ แต่เอกชนกัมพูชาคุณขายไหม แต่เอกชนที่มาซื้อกับคุณเขา declare ว่าขายให้ใคร แล้วเขา declare ว่าขายให้ลาวใช่ไหม แล้วขายขายให้ลาวเนี่ยรัฐบาลลาวเขารับทราบไหม และขณะการขายให้ลาวเนี่ยคุณรู้ไหมว่าเอกชนที่ declare ว่าขายให้ลาวเนี่ยแล้วตรงจุดลาวเนี่ยเขาทำไมถึงเอาไปเข้าด่าน ทำไมถึงเอาไปเข้าด่าน เขมร ออกจากช่องเม็กเนี่ยแล้วทำไมถึงเอาเข้าลาวเสร็จแล้วเอาไปพักแป๊บหนึ่งแล้วทำไมเอาเข้าเขมรทำไมแล้วทำไมเขมรมันจึงมีน้ำมันเติมรถถังมันได้ตลอดทุกวี่ทุกวัน ทั้งทั้งที่ประเทศมันไม่มีน้ำมัน เข้าใจยัง นั่นแหละและขณะเดียวกันประเทศลาวเนี่ย ใช้น้ำมันต่อปีแค่สามล้านลิตร แต่นี่รถที่เรียงแถวออกช่องเม็กเนี่ย คันหนึ่งเนี่ยประมาณห้าหมื่นลิตรเนี่ย เรียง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 กันเนี่ยรวมแล้วประมาณเท่าไหร่เรียงเรียงกันเขานับได้ประมาณสี่ล้านลิตร แปลว่าอะไรก็แปลว่ามันเกินศักยภาพที่ประเทศเราจะต้องใช้แล้วเหลือจากนั้นไปไหนไง ถ้าไม่ออกไปเขมรแล้วมันไปไหนล่ะ ทหารตุยไปทุกวัน ประชาชนเราตุยไปเพราะโดนลูกหลงโดนอะไรต่างๆและมันก็เจตนาที่ตะลึงบึ้งกดดันเข้ามาที่ชายแดนไทยประชาชนเราตุยไปเท่าไหร่ลูกหลานเราตุยไปเท่าไหร่ ขณะเดียวกันมึงเสือกเติมน้ำมันให้มันตลอดเวลามึงเป็นคนไทยไหมอีอีบริษัทเอกชนเถ้าแก่อะไรพวกนั้นมึงเป็นคนไทยไหมดิฉันขออนุญาตแบบนี้นะคะ การที่ผู้บัญชาการภาคสองเนี่ย มีอัยการศึกเนี่ยเฉพาะเจ็ดจังหวัดดิฉันว่าไม่เพียงพอ ผู้บัญชาการทหารบก สมชและผู้บัญชาการทุกเหล่าทัพ ฉันว่านะคะ อัยการศึกทั้งประเทศไปเลยแล้วใครก็ตามที่ไม่ใช่ทหารหรือไม่ใช่อะไรก็ตามแต่เนี่ยนะ ฝ่ายปกครองฝ่ายอะไรต่างๆสกัดมันทั่วทั่วหมดเลย สกัดมันให้ทั่วหมดเลยและตรวจสอบทุกที่อัยการศึกทั้งประเทศไปเลย